สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการสร้างลิงก์เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ต่อไปนะครับเข้าไปที่หน้าหลักครับ แล้วก็เข้าไปที่ที่เป็นรูปคนกดเข้าไปนะครับ เข้าไปที่เชิญครับ รูปบวกตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ เอส เอ็ม เอส ครับ แล้วก็เลือกเบอร์มาสักหนึ่งเบอร์นะครับ เบอร์ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็กดเชิญนะครับ เข้าไปที่ข้อความครับ นะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นลิงก์ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้นะครับ Copy ไปให้เพื่อนๆนะครับ สามารถแอดไลน์ของเราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วิธีการสร้างลิงก์เพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ